ห้ามเลิมนะเจ้าอันนี้แอลกอฮอล์เนาะทุกขั้นตอนในการผลิตนะเจ้าเราจะต้องมีการเช็คเนาะก่อนที่เราจะทำเกาะล้างมือนะเ้าโต๊ะที่เราจะวางเชื้อก็ต้องฉีดด้วยแอลกอฮอล์ก่อนเพราะอะไรในในสภาพแวดล้อมณนก่อนเนี้ยในอากาศเนี้ยมันจะมีเชื้ออื่น อยู่เนาะถ้าเวลาเทาบาค่ำนขามสะอาดได้อ่ะมันชอบมีเชื้ออื่นๆปะปนอยู่ทำฮห้เชือ้อราไปโค่นมาเราเนี่ยปนเปื้อนแล้วก็เอาไปใช้ก็ได้ประสิทธิภาพนจะจ้าดังนั้นสําคัญเลยอย่าหรือถชีดแอลกอฮอล์ล้างมือก่อนทุกครั้งนะคะโต๊ะทุกอย่างเนาะที่เทาวาขง,ขงของบอกของไม่เชี่ออ แม้กระทั่งทับทีเวลาเขาจะตักเข้าใส่ถุงเนาะก็ขอเอาแอลกอฮอล์เช็ดสักนิดหนึ่งนะเ้า,าเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอนาอสายิี่การผลิตสักนิดหนึ่งนะคะ